ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน บารมี10บารมี10ข้อที่6ขันติ คือความอดทน ความทนทานของจิตใจ สามารถใช้สติปัญญาควบคุมตนให้อยู่ในอำนาจเหตุผล และแนวทางความประพฤติ ที่ตั้งไว้ เพื่อจุดหมายอันชอบไม่ลุอำนาจกิเลส7สัจจะ คือความจริง คือพูดจริงทำจริง และจริงใจ 8อธิษฐาน คือความตั้งใจมั่น การตัดสินใจเด็ดเดี่ยว วางจุดหมายแห่งการกระทำของตนไว้แน่นอน และดำเนินตามนั้น แน่วแน่9เมตตา คือความรักใคร่ ความปรารถนาดี มีไมตรี คิดเกื้อกูลให้ผู้อื่น และเพื่อนร่วมโลกทั้งปวงมีความสุขความเจริญ10อุเบกขา คือความวางใจเป็นกลาง ความวางใจสงบราบเรียบ สม่ำเสมอ เที่ยงธรรม ไม่เอ็นเอียงไปด้วยความยินดี ยินร้าย ชอบชัง หรือ แรงเย้ายวน ยั่วยุใดๆ ขันติความอดทนต่อสู้จิตใดทนทาน ขันติต่อกิจงานการไปส่งให้ ขันติสื่อรับจากจิตใดกายส่งการงาน ขันติหั่นกิเลสลงได้ห่อนให้ อดทน สัจจะความจริงเที่ยงแท้มีใจเห็นธรรม สัจจะจ่อพูดจริงไป ส่งให้ สัจจะใคร่ทำจริงใด ควรใส่ใจทำ สัจจะจ่อจิตใจให้สื่อได้ ใจธรรม อธิษฐานมั่นตั้งของใจในทาง เห็นสู่จุดหมายใดใส่ไว้ จิตใจ มุ่งทางเดินหมายผลส่งสำเร็จ จิตจ่อ กิจงานการให้ต่อได้ วางไป เมตตาความรักใคร่ให้ไมตรีมีถึง เมตตาส่งจิตมิตรมีสื่อได้ เมตตา ยื่นปรารถนาดีมีต่อกันนา เมตตาช่วยเหลือเจือให้ผ่อนได้ทุกคลาย อุเบกขาเป็นกลางไม่ล้ำฝืนใจในมิตร อุเบกขาเที่ยงธรรมใด ยื่นให้ อุเบกขาหายั่วเหตุภัย ใจไม่เอ็นเอียง อุเบกขาสื่อธรรมให้อยู่ได้ใจกลาง